ป้าโถน้องอันเนยยืนงงพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงงามๆไหมไว้
ปะลุง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องอันเนยยืนงงเอ้ยมื้อนี้เอ้ยเอ้ยกิกกี้ไว้เฮือนเนาะผู้ป้าโถแปลนเลยพี่น้องเอ้ย กิกกี้ไว้เฮือนได้มื้อนี้ได้ ตอนนี้ขึ้นกันล่างถ้วยพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุ
เหืออะไรไข่ย่อยเลยกิกกี้
ง นั่งตัวลุง
ล่างถ้วยพี่น้องมื้อนี้เป็นล่างถ้วย นี่นั่งล่างถ้วยนี่เนาะ ล่างถ้วยล่างซ้ำพี่น้องเอ้ย
สวยร่างแซม
อืมเก่งเก่งเก่งกิกกี้เก่ง อืม กิกกี้บอกงอนซ้อนง่ายได้พี่น้องเอ้ยเป็นคนหูผู้ดีได้ใหญ่มากก็เป็นคนหูผู้ดีได้อล่ะเด้อ อืม พาเห็ดหยังเฮ็ดพากินหยังกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย ร้านก็ได้ เมียนเฮือนเมียนซานล่างล่างถ้วยซอยเฮ็ดซอยเนาะ อืม นั่งเฮ็ดซอยพี่น้องว่าแต่บอกว่าแต่หยัง เฮ็ดซอยทุกอย่าง ปลาผู้ใดบัดมาปิ้งปลาไว้อันนี้พี่น้อง มาดำเห็ดคือลืออยู่แถวบ้านนี่ เอ้ยเห็นยังเชื่อน้อย เชื่อน้อยเอ้ยอาจารย์อี จ้าอี กิ๊กจะ อืม กิ๊กจะ
สบายดีปะลุง
แก้มบุ๋มก็เอาน้องพี่น้องเอ้ยซอยเอาน้อง กิ๊กจะกิ๊กจะ จ้าเอ
จ้ะ
จะ นางให้ของหมอกอยู่
แมวแมวแมว
ยังบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยยังน้อยๆนะ แต่ว่าเพิ่นตั้งไข่แล้ว
ตั้งไข่ลง
สิ้นเดือนนี้กลางเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าจะว่าย่างไปจังเนาะ
ตั้งไข่ลง
น้องตอนนี้กิกกี้กำลังปิ้งปลาพี่น้องอุ่นปลาเนาะ
ไปกันเด้อปะลุง
อุ่นปลาหางกับน้องเอาไปกินแล้ว อืม ตอนนี้ก็นางอุ่นแล้วแล้วนางแต่งผ้าขาวได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮัดให้เห็ดเนาะ แต่งผ้าขาวมื้อนี้หัวจักควมขนาดเลยกิกกี้ก็ได้ นางก็เริ่มใหญ่แล้ว สิบเอ็ดปีเลยเนาะกี่เนาะ สิบเอ็ดปีแล้ว อืม อืมวังสามโมงแรงพี่น้อง บ่ายสามเนาะ แบบ ป้าเถอะมืดคึบมาแดดก็แดดแดด มืดคึบมาเฮาคิดว่ามันสิมีแบบลมแห้งๆนะที่ว่าเห็นในข่าวแล้วพัดเฮือนพัดแต่หลังคาเฮือนยังหมุนมีตีตมนะพี่น้องคิดย่านเนาะ ของเขาเจ้าว่าว่าเออวันวันที่หนึ่งหาวันที่หาฝนสิมีฝนมีลมอย่างนั้นนะ แล้วมันฮึมื้อในวันที่สามเอ็ดเลย ก็เลยแบบว่าเห็นมืดมาแต่ว่าทางบ้านโพนนะฝนตกเขาเจ้าว่ามื้อนี้แต่ทางบ้านเฮาบ่มีพี่น้องมืดครึ้มแล้วก็มีลมมาจักหน่อยบัด ฮับหายไปเลยพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ายามแลงเนาะตอนนี้ก็เนาะนี่พี่น้องอาหารแลงอันนี้คือปิ้งหมูเด้อแล้วก็ ปิ้งปลาเนาะอันนั้นเป็นอ้อมบอนของแม่ใหญ่จืดอันนี้บอนพี่น้องบอนธรรมศาสตร์แล้วก็ม่วงสุกเนาะ
มาลงมามา
เจลพี่น้อง
สวัสดีก่อน
สบายดีปะ
อื
สวัสดีพี่น้อง
ลุง
มเนยก็ฮักอาบน้ำแล้วสระผมใหม่ๆเลยอัน
กินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเอ้ย
มากินข้าวกันเด้อปะลุง
นี้ก็ได้ ลุงกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนะอันเนยกิกกี้แก้มบุมเด้อผู้ป้าโถลานเขาไปกินข้าวเซลๆ
นั่ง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 
สบายดีปะลุงมากินข้าวเรื่องกันบุญเด้อ
อืม กิน ผลถ้าเสียหน่อยเอาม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 า <laughs> กินหมักม่วงมาเว้นนี่คือยังอิ่มอยู่ คอยกินเด้อยันกลางเด้อ ยันกลาง
อันนี้ก้างปลา
แมนกลางปลา
ขึ้นลงขึ้น นี่นะเขาเนี่ย
เมียจื้นเพิ่นบ่หิวพี่น้องเพิ่นกินบางคำนี่เนาะ เพิ่นก็เลยให้หลานๆกิน น้องอเนย
ขึ้นมาเลยขึ้น จอยที่เนี่ยกันป่ะ นี่เขาเขาบอกกินกินเลยลูกเขาเลย
มาแม่ยาย แกงบอลเจ้าก็มีได้นี่
พักเขาแล้วอืม
เบื่อเลยท
<laughs> เบื่ออะไรแกงบอลน่ะ แกงกินหลายเถื่อเลยเนาะ
กินกันบุญ
หมักแห้งพี่น้องแกงตลอดเลยบ้านนี้ห้วย
ำนี่ลูกหลานแม่กิน
แม่ซาโบไลเอามาให้ตลอดเลยเบื่อแล้วว่าซั่น
มาดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
บายดีเด้
ปิ้งปลากินพี่เอาปิ้งปลาหน่อยลูกอ่ะ
อ ระวังก้างเด้อ
เนื้อปลาบ่
เนยกินมะม่วงสุกเนย
เอาขาวนี่เราไปปั่นหนังมันง่ายแล้วก็กินมัน
อืม
กินเมตามินแล้วบ่ลูก
ได้
ยังทันกินบ่กินข้าวแล้วจังเมื่อจังกินเด้อ
ให้น้องกินเลยเด้ออีนาง นางก็กินนำกันเด้อ
กินข้าวซะก่อนกินมันจะไม่น้อย
ให้กินเครื่องจอกแล้วเด้อ
อ่า หืม
แกบุ้มน่ะแค่ยาแม้แต่ยาวิตามินก็บ่กินพี่น้อง
กินโลลูกมันบ่ไปไปซื้อมาใหม่
นางเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหยังน่ะบ่เคยสิกินยานอกจากไปซัก
จ้องง่ายห้อง จ้องง่าย
ปลาเลยร้อน
ที่หนูจะเม่น
เขาพากันนอนเลย
ตายายกินข้าวกับหลาน
ห้องกระเป๋าพัดลมนะ
มืดเลย
อืม
มันเป็นไข่อยู่
อันเนยแม่จะไปไสเนย
นางเป็นไข่บ่
แม่ไปกรุงเทพ
คือตากแดดเบิ่นมือจะสะดวก
เว้าดังๆให้ปะลุงได้ยิน
แม่ไปกรุงเทพ
ไปหยัง
ลุงก็หาเงิน
แต่ยังมันน้อยมันคือนัวเขาเขายังอร่อย
ไปกรุงเทพหาเงินเอ อ คิดฮอดแม่เคี้ยวอยู่บ่
ทอด
คิดฮอดแห้งบ่ โดย
ทอด
อืม
น้องก็จะปลา
กะมือ
มันไม่กล้า
กะมาแล้วเบิ่งกะ
กิกกี้เห็ดกินได้น่ะไม่ใหญ่กิกกี้ได้น่ะเป็นคนแต่งผ้าขาวเห็ดกินน่ะ
น้ำกินละ
โอ้ยลูกหลานข่อยจะเป็นคนแล้ว
เมื่อนี่เพิ่นแต่งได้เมื่อนี่ได้
กินกินไปเขา ดีเอา
แต่งผ้าขาวให้พ่อใหญ่สู่แม่ใหญ่แม่ใหญ่กินได้กิกกี้ก็ได้
ไปเขา เออเนี่ยเขานะ
หลานสาวเริ่มเลยเด้เริ่มเห็ดอยู่เห็ดกินให้แม่ใหญ่กินเป็นเลย
เอ้ยยามไรมันบ่เห็น
อืมเห็ดกินเองบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
มาเนี่ย
ง่ายแม่ก็จะกินน้อย
นับแต่น้ำกิน
กินปลาแบบไปบายหัวตัวเองนะบาย
กินง่ายๆร้านกันได้มีหยังก็กินน้ำกัน
ให้เขา
แกงหน่อไม้ถ้วยเดียวก็แม่นกินน้ำกัน
กิน
อากาศก็ยังร้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมึงเว้นนี่คือเนาะ
มัน
คือลมสิมาแห้งนี่เป็นตาย่านโอ้ยหัวใจจนตก
ถ้าพ้นที่ตก ตกโอ้ย
จนใจสั่นใจเส้นย่านยันแบบว่าลมขึ้นแห้งอะนะลมมาแห้ง เพราะว่าผัดใบใหม่ มาคือคือหยัง
พระหนึ่งเขาจะเว้น
นึ่งข้าวตั้งแต่สองโมงแลง
ย่านลมย่านเล็ก
<laughs> ยันมีลมมาบเล็ดมาน้อยเดียวหนึ่งเพราะว่าไปเงียบ
ย่านลมย่านฝนมาแม่กระพะมาเขา
เมื่อที่เป็นคำบ่
เป็นอะไรกิ๊กกี้แก้มบุ๋มหิวข้าวแห้งบ่ลอย
เดี๋ยว
อืม
กินลูกกิน
แซ่บประสันยกโปอีก
เวลาเข่าแล้วกิน ถ้าเข่านั้น
พ่อใหญ่จอยคุ้มให้ร้านกินเพราะว่าเนยกินข้าวยากพี่น้อง
กล้าบ่ น่ะโอ้กะ
เนยกินข้าวยากกันเนย
กะกะ
วิกินปลาน่ะลูก
มามามา
อืม
อืมก็
อืม
อืมก็
อืมเพื่อนบม
จ้าผมมาใหม่ๆอันเนยก็เลยบ่ได้มัดผมให้เนาะโหหนาบักใหญ่
แค่ไหนตัวไหนจ้ะ
ก็
กางอย่าไปกินเด้อกาง
มันกล้า
ตั้งพระคง
อืม
กางสิคาคอได้
มากินปลากินเนี่ยจ้ะ
กินโทษมันอยากกระดีของมัน
อืม
กินพอดีละ
ปลามันมีวิตามิน
นี่กินบางก้ามันเร็วบุญ คิดเลย
อืมก็
มามามาจะบางงาน
อืมก็ อืม
อืมมันกระทะอะไรสิมันน่ะ
นี่
อืมจ้ะ
อืม
เสียงกันกับอันนี้เกินบุ้ม
อืม อืมเขาจะกินหลายกว่ากันนะบ้าง
เสียงกันลูก
กินแข่งกันไปสิกินข้าวลายกว่ากัน บรรยากาศกินข้าวยำแรงพี่น้องเงียบเสียบเด้อ อืมกางก็อยากกิน
ผ้าคอตา
เออขาคอตายคนโหลนางว่า กางขาคอตายคนโหลแต่หูจักอีก
ผ้า
มามา น้องอะไร
ลงคลิปปะโทปะท่านก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ลุงก็
ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มมาให้กำลังใจพี่น้อง
แต่ลุง
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อืมอืม
ที่เขามาเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคอมเมนต์เนาะบ่ว่า
กินมากิน
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เขามาเบิ่งมาส้ม ขอบบุญขอบคุณหลายๆอ้าวสิลากล้องแล้วเอาล่าให้แน่ซะ
บ๊ายบาย
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
กินข้าวเลยกิน
ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งว่าสมเด้อสบายดีพี่น้อง
ให้ข้าวเนี่ย
สบายดีปะลุง
อันเนยล่าให้แน่สบายด
สบายีดี
บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
อืม